ไม่เห็นหน้าเลยอะ
วันนี้กลับมาที่ไนท์ซาฟารีอีกครั้งนึงนะคะ
ถ่ายรูปกระเต้ามา โอเค มาถ่ายรูปกระเป๋า
ตัวกลับบ้านสักตัวไหม เอากลับบ้านเขาก็หาว่าเรา
เบาๆหน่อยลูกเบาๆหน่อย มานี่ come on
สัตว์มันตกใจหมดนะลูก
บี
อุ้ยเต่าแก้มแดง
This way.
นี่มานี่
เฮ้ยมันเดินมาหาแม่
สวัสดีค่ะ
มาซีไม่เอานะลูกมันจะกัดมือนะคะ
มันกัดมือเนาะ
เต่าเหมือนเต่ายักษ์อะมันเป็นเต่าสุกตา เพื่อนมันบอกว่าอย่าเบียดฉันอย่า น้อง ดูน้องดูมองหน้า ดูมันมองหน้าบอกว่ายุ่งอะไรมนุษย์
อุ้ย เขาตัวใหญ่มากเลยเนาะ ถ้าตกลงไปนี่
ไม่ได้ลูกห้าม
ไม่ได้ห้ามจับ
เพราะว่ามัน
มันกินอาหารอยู่
ตื่นคน
แมวดาวน่ารัก
แมวดาวมันคล้ายๆเสือดาวนะลูก
นี่ไง
นุ้งกินเนื้อ
โทรศัพท์แม่เดี๋ยวมันตก
ดูสิของขามันน่ารักอย่างเดียว
อุ้ย
หนูคิดว่ามันน่าจะดุอยู่อะ
มันเหมือนแมวเนาะ
เออมันแบบ
เนี่ยมันเหมือนแมวเลย
เซอร์วอลคือแมวป่า
ไอตัวเนี้ย
เบาๆ
มันเป็นแมวป่ามีการประหลาดเล็กมีริ้วลากขอมีขายาวและหาง
นกกระต่ายงูและคน นี่ไงลูกปีนขึ้นไปดู
ปางปีน
ปางมองไม่เห็น
ปีนไหนอ่ะนี่ไง
นั่นไงนอนอยู่น่ะ
ไหนอ่ะ ดำดำมองเห็นแล้ว
นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ย
ทำไมหูมันเป็นแบบนั้น
เก็บด้วยนะคะลูก
นี่ของมัน
กลางวันแล้วมันหลับกันหมดเลยอ่ะ ต้องมาเวลานี้แหละ
นก หน้าใหญ่ขนไม่ยาวอุ้ยหน้า
ไหนอะ
มันนั่นไงมันหลับอยู่นะ
มันหลับอะดิ
ใช่
ถ่ายรูปให้หน่อยแม่ดูตรงนี้ตรงนี้ถ่าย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 
แม่เขาถ่ายแล้ว
มันหลับอยู่แม่ไม่ได้ถ่าย
ให้แม่ถ่ายจะให้แม่ถ่าย
แม่ถ่ายวิดีโอ
นะนะนะ ทะเลน้อยอ่ะเสียป้า ทำไมเสียมันบอกเป็นแคท ฟีแคท
จริงๆแล้วมันคือเป็นแมวป่าลูก แต่ว่ามัน เขาใช้เสื้อใช้ชื่อแทนว่าเป็นแมว เสียงน่ากลัวมาก
ที่บอด
เราจะไม่เป็นลิงลาย <laughs> เพราะเราต้องอยู่คนเดียวนาย
ตายไปปุ๊บมันก็จะตรอมใจ ตายไปด้วยกัน
ฮะ ทำไมอ่ะ เรียกมาขึ้นอ่ะ แล้วก็ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
นกกระเรียน ถ่ายทำไม
ถ่าย
โปโปเช่หมา
มันดุนะ
โอ้มันดำน้ำด้วย
ไม่ดู
มันเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ดุที่สุดเลย
มัน
สวัสดีจ้า ง่วงนอนมาก
เหมือนมันอยากกินอ่ะ ดูดิ
แม่ถ่าย
<laughs>
แม่ถ่ายวิดีโอแล้วส่งมาให้แม่หน่อย
ได้ค่ะ
ดูดิดูดิ มันน่าปาก อ้วกมันเหรอแก
เอ้ย
โปโปเทมัส
ไปมองเขา
โปโปเทมัส
ตาเบลมาก
มันเขาจะหิวแม้ว่า
อันนี้เป็นเม่นป่าสวัสดีครับ พ่ออยากได้แม่นแบบตอนลูกแม่แนน
เร็วๆปะ
ไอ้ลูกฮิปโป
นี่ไงถ้าเป็นเย็นๆมันเริ่มละ
ตัว
ไอ้พวกเย็นๆเนี่ยพวกนี้จะคึกหน่อยไอ้ลิงมันเข้านอนหมดแล้ว เนี่ยเว้ยเดี๋ยวเพราะว่าอะไรพวก black cat ไอ้ Black Panther เนี่ยเริ่มละ
กระจงหนู อู้ ตัวเล็กมาก
อ้าวแล้วมันอยู่
มีข้างห้าสี
มันย้ายไงมันสิ
อู้ดูสิฮัลโหล
ข้างนะข้าง ดูลูกมันดิ
ว้าวโอ้
เฮ้ยดูมันปีน มันปีนโคตรเก่งอ่ะ ถ่ายวิดีโอสิ แม่เปียว แม่สวยมาก เอาปากกา มันไม่มีอัลปาก้าด้วย